สิบโมงห้าสิบ
สวัสดีนะครับ ผมก็รู้ทุกคนเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองนะครับ รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับ วันนี้ก็ทราบว่าสภาก็จะมีการหารือในเรื่องการเปิดสภาวิสามัญซึ่งรัฐบาลมีความคิดนี้อยู่แล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับว่าเพื่อให้เกิดการทำความเข้าใจกันในสภา เพราะรัฐบาลก็จำเป็นต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ก็คงคงไม่ได้ทำตามแรงกดดันของใครนะรัฐบาลก็มีแนวคิดอย่างนี้อยู่แล้ว เพื่อจะได้เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันในสภา เพราะเป็นกลไกของรัฐสภานะครับ ซึ่งอันนี้มีสองกลไกด้วยกัน กลไกแรกก็คือเป็นเรื่องของประธานสภาใช่ไหม ในเรื่องของการเปิดสภา แต่ในส่วนของรัฐบาลก็ก็ก็อีกส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันวันนี้นะครับ ว่าก็ให้การสนับสนุนให้มีการเปิดรัฐรัฐสภาในการพิจารณาร่วมกันนะครับ เพื่อเอาข้อเท็จจริงมาพูดจากันนะครับ ดีกว่าจะให้ฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงฝ่ายเดียว ทั้งนี้เพื่อจะลดความขัดแย้งลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะยิ่งวันนี้ปัญหาประเทศไทยประเทศไทยก็มีอยู่หลายประการด้วยกันหลายอย่างด้วยกันรัฐบาลจำเป็นต้องมีบทบาทนำในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ถ่ายคลิปใช่ไหม พี่ขอนะพี่จะลง มันจะไม่ได้งาน
แล้วก็ยินดีที่ใช้กลไกของรัฐสภาผมยืนยันตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการหารือ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ ในเรื่องนี้เพื่อเตรียมการเหล่านี้ให้พร้อมนะครับ
ท่าน
ขอบคุณนะ
ประเด็นในการ
ท่านนายกคะขอ
ประเด็นในการหารือเปิดประชุมสภาท่านนายกจะเป็นประเด็นอะไรบ้างคะเรื่องสถานการณ์กับแก้รัฐธรรมนูญอะค่ะ
ก็ก็คอยดูแล้วกัน
ท่านคะจะมีการเพิ่มมาตรการต่างๆกับกลุ่มผู้ชุมนุมไหมคะอย่างเช่นการขยายพื้นที่ทางของ ไร้แรงหรือว่าการเพิ่มเคอร์ฟิว
ไม่มียังไม่มีการขยายพื้นที่อะไรทั้งสิ้นนะก็เห็นได้ว่ารัฐบาลก็พยายามประนีประนอมมากที่สุดอยู่แล้วนะ
เรื่องเคอร์ฟิว
ก็ขอไม่กี่อย่างเองอย่ากระทำความผิดทำลายทรัพย์สินราชการทำลายทรัพย์สินประชาชน นะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันในกลุ่มผู้ชุมนุมเห็นได้ว่าเมื่อวานก็มีเหตุขึ้นมาแล้ว นะจะทะเลาะกันเองตีกันเองอีกอะไรเหล่านี้นะก็ขอให้ระมัดระวังให้มากที่สุดแต่ประเด็นที่รัฐบาลจำเป็นต้องทำก็คือในเรื่องการ ปกป้องสถาบันของพระมหากษัตริย์อันนี้เป็นหน้าที่ นะของคนไทยทุกคนที่ต้องดำเนินการในเรื่องเหล่านี้นะเขาขอร้องกันเรื่องไม่กี่เรื่องนี่แหละ นะแล้วก็ขอให้เป็นการชุมนุมโดยสงบรัฐบาลก็ผ่อนคลายไปบ้างแล้วนะ แต่การใช้กำลังต่างๆก็พยายามจะหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดนะแต่ก็ขออย่าให้ มีการสร้างสถานการณ์ให้นำไปสู่จุดนั้นกันแล้วกันนะ
คือตอนนี้นายกได้ได้สั่งการว่าถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ให้ไม่มีการใช้กำลังเหมือนวันที่สิบหกแล้วใช่ไหมคะท่านนายก
ในเรื่องของคณะกรรมการเขาพิจารณาอยู่นะ
เพราะว่ามันก็เหมือนมันก็มีคำถามนะคะว่าถ้าเปรียบกับการชุมนุมเหมือนของกลุ่มพันธมิตรกปปสการยกระดับในการทำวันนั้นนะคะ
มันคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเวลาคนละเรื่องคนละสถานการณ์คนละรัฐบาลอย่ามาถามรัฐบาลผม แต่ก่อนนี้รัฐบาลใครอ่ะ
อืม
รัฐบาลผมหรือเปล่า
ท่านคะ
พอแล้ว
ท่านคะและเรื่องการประกาศใช้เคอร์ฟิวที่มีการพูดถึงกันเนี่ย
ก็ยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยสักอย่างเธอก็ถามกันไปตลอดนั่นแหละแล้วเราก็บอกว่ายังไม่มีไม่มีก็จะถามให้มันมีอยู่ได้อะ
มีความชัดเจน
เข้าใจตรงนี้ถ้าบ้างนะโอเคนะสวัสดี
สวัสดีค่ะ